ก็สวัสดีนะครับ ชาวมิตรรักแฟนเพลงทั้งหลายนะครับ จากที่เรา เว้นการเทรดมาจริงก็ไม่ได้เว้นนะครับ เว้นการทำคลิปเพราะว่าหลับสลบไป 2 วันนะครับ เราก็มาดู วิเคราะห์ นะครับ ก็ไม่ใช่วิเคราะห์เราก็มาทำ back test forward test กันนะครับ ใน ICT concept นะครับ ดูครับวันนี้คือวันพุธนะครับ ราคาเนี่ยวันจันทร์เนี่ยมันไม่ค่อยเคลื่อนไหวนะครับในเห็นไหมแท่งนี้ วันอังคารนะครับ ราคาลงมาทำ ต่ำสุดนะครับนะแล้วก็วันพุธขึ้นไปนะครับนะตรงนี้ก็น่าจะเป็นราคา โลสุดนะครับ แล้วก็วันอังคารทำราคาที่ ไฮสุดนะครับ ซึ่ง มันก็เหมือนกับทำโลแล้วขึ้นมาไฮสุดที่วันพุธใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันพฤหัสเนี่ยก็เป็น นักกลับตัวนะครับวันพฤหัสเป็นวันที่จะกลับตัวเทรดนะครับ นั้นก็ เป็น ถ้าเราตั้ง bias อย่างนี้เอาไว้แต่แรกเลยเนี่ยนะครับนะก็อาจจะ เป็น ประโยชน์โดยสถิตินะครับนะสมมติว่าเราย้อนไปสัปดาห์เก่าๆนะดูซิวันศุกร์ เนาะวัน จันทร์นะครับ อังคาร พุธนะครับนะลงมา 3 วันติดพฤหัสมันก็พาขึ้นนะครับนะใหม่นะ วันศุกร์นะวันจันทร์ นะครับอังคารขึ้น พุธยึกยักพฤหัส ขึ้นไปต่ออันนี้ก็อาจจะไม่จริงนะครับ มาวันจันทร์ไม่ใช่วันจันทร์อยู่ไหนวันจันทร์อยู่นี่ วันจันทร์ขึ้นอังคารเฉยๆนะครับนะ พุธนะครับพฤหัส นะก็ พุธลงพฤหัสขึ้นนะก็กลับตัวเล็กๆอะไรเงี้ยนะจะเอาว่า มันเป็นวันที่มักจะกลับตัวละกันอาจจะไม่ได้เสมอไปนะแต่ถ้าเกิดว่ามันมี factor อื่นเข้ามามันก็อาจจะช่วยได้นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้มันก็เป็นไปได้ว่า ราคาเนี่ยมันเข้ามา gap ตรงนี้ที่เราตีไว้นะครับนะแล้วมันก็จะกลับตัวลง นะครับ โอเค เราก็ลองมาดูในปัจจัย นะเราก็มาดู ราคากันนะครับ เรามาดู ตลาดนะมันก็นิ่งๆเพราะว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ non farm แล้วราคามันกำลังพุ่งขึ้นมาโหดๆนะครับ โอเค ราคาเปิดมา 7 โมงเช้านะครับราคาก็สวิงไปสวิงมาเนาะ เดี๋ยวขยายไปนะครับ ตัว liquidity เราดูตรงนี้แล้วเป็น order block นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดราคามันยังไม่มาถึงเป้าหมายนะครับมันอาจจะย่อลงมาแล้วก็ขึ้นต่อได้ตอนนี้มี equal high ครับ โอเคนะ ครับราคาแย้งขึ้นไปนะครับ แล้วก็ เหมือนกับเทรดลงมาลงไหม ก็ยังไม่เป็น displacement นะครับนะ แต่ว่าราคาได้ทำ equal low ตรงนี้นะครับ นี่วันพฤหัส จะกลับตัวมาต้องขึ้นไปเอา equal high ข้างบนนะครับเนาะ แม้ว่าราคานิ่งๆเลยนะครับ ไม่ได้มี การเคลื่อนไหวนะ ยิ่งมายิ่งแบบหลับไปหมดแล้วหรือเปล่าเนี่ยนะครับ โอเค ครับ ทีนี้ก็มาตลาดลอนดอนนะครับนะ ลอนดอนราคาเทรดขึ้นไปตรงนี้ เห็นไหมครับว่าตัว sell side liquidity มันยังไม่โดนเคลียร์เลยนะราคาก็ ขึ้นไปก็มีแนวโน้มแล้วก็เข้าไปตรงนี้ด้วยนะ ใน gap ที่เรา เล็งไว้นะครับนะก็มีโอกาสจะกลับตัวเห็นไหมครับพอเขาไปแตะปุ๊บทำท่าจะ displacement ลงนะ นั้นเราก็เริ่มเล็ง swing low ของเรา นะครับ มี displacement ขึ้นนะ โอเค ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้จะได้ไหมเอ่ยนะ back test อันนี้คือเรารู้อยู่แล้วนะครับนะว่ามันจะยังไงนะ โอเค กลับไปทำ equal high ใหม่ตรงนี้นะครับ โอเคมันเป็นสีลืมเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำเงิน equal high ใหม่จะขึ้นไป take ตรงนี้ไหมนะครับ โอเค ราคาลงมาแบบไม่ค่อย จะเป็น displacement เท่าไหร่นะครับเนาะ ไม่ได้เกิด gap ขึ้นมานะ โอเคแล้วก็ไม่ลงนะครับ ยึกยักยึกยักครับนะ โอเคอันนี้ค่อยดูมีความแข็งแรงนะครับนะ มีความแข็งแรง โลตรงนี้ แต่ว่าตรงนี้มันเป็นเวลา5 โมงกว่าแล้วนะครับ อย่าไป มั่นใจเกินไปนะครับ เห็นไหมเห็นไหมห้า ไม่ได้แข็งแรงมากและเวลา5 โมงไปไงครับ ราคาก็กวาดไปนะ6 โมงเย็นอันนี้มาถึง1 ทุ่มนะครับนะ ราคาเป็นยังไงครับ นะครับนะประมาณนี้นะ สวิงนี้นะครับเป็น swing high ที่ ไม่ได้มีตัวไหนมาคู่นะครับนะแต่ว่า เป็น swing high ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเราอยากจะเห็นกวาดข้างบนแล้วก็ลงข้างล่างอย่างภาคภูมิ นะครับ แต่ราคา ก็ไหลไปเลยปืดปืดเลยนะครับ โอเค มันจะเป็นการ หลอกหรือเปล่านะครับ ราคาเข้ามาใน gap นี้นะ ถ้าใคร นี่นะครับ ราคา เห็นขึ้นมานะ swing high นี้นะครับ ดูซิเป็นสวิงไหมนี่เป็นสวิง จะไปเลยเหรอ ยังนะครับนะโอเค เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นจังหวะนี้นะครับเราก็เห็นว่า ราคามันมาสร้าง equal high ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเบรกขึ้นมาตรงนี้หรือเปล่านะเราอยากจะเห็นลงมากวาด liquidity นะครับนะแล้วก็เทรดขึ้นไปนะครับนะ โอเคราคาทิ้งปื้ดลงมานะครับ นั้นแท่งถัดไปเราควรจะเห็นย้อนกลับขึ้นไปนะ ไม่กลับเลยนะครับลงไปเลยนะเพราะฉะนั้นก็อันนี้อาจจะ ดีที่ ไม่ได้ใจร้อนเข้านะครับเนี่ย ตัวอย่างของการใจร้อนเข้าคือคลิปที่ผมโพสต์ไปก่อนหน้านี้นะครับที่เราไปดูใน M1 นะครับนะ M1 นี้ นะที่ผมตีว่าเราจะต้องชนะ สวิงนี้นะครับนะเนี่ยสวิงเนี้ยมันยังไม่นะจริงๆมันก็พอดีเป๊ะเลยนะครับไม่ว่าจะ M1 หรือ M5 นะครับนะมันเป็นสวิงที่เราบอกว่าจะต้องชนะนี้เราถึงจะเข้าออเดอร์ได้นะถ้าเกิดว่าดื้อไปเนี่ยดื้อก็โดน SL ไปเลย นะอย่างคลิปที่ได้แชร์ไปแล้วครับ ไปนะครับแสดงว่าตรงนี้เอา ไม่อยู่นะครับนะ แสดงว่าตลาดก็น่าจะ กลับไปเป็นไปปิด gap ตรงนี้แล้วแหละนะครับนะเป้าน่าจะเป็นปิด gap ตรงนี้แหละ เนาะมันคงแบบด้วยการเคลียร์ liquidity ที่ท่าไหนก็ตามนะครับนะอาจจะมองว่าเนี่ย liquidity แท้จริงนะครับก็คือที่ตรงนี้แหละไปกวาดกวาดแล้วก็โกยลงมานะ แต่ว่าเรามีจังหวะให้เข้าตรง gap นี้นะครับนะ นี่ เรา ได้เนี่ยตรง gap นี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็น target ไปแล้วนะครับเราขอลบไปแล้วกันนะครับ ราคาย้อนขึ้นมาไหมไม่ย้อนนะครับ ไม่ย้อนเลยนะไปแล้วไปรับไม่กลับมาเลยนะครับ โอเคเดี๋ยว
ขอย้อนมานิดนึงนะครับนะจังหวะตลาด อเมริกาเนี่ยนะครับนะเรา M1 นี่น่าจะเห็นจังหวะเข้า ได้บ่อยกว่านะโอเค
เราแต่เห็น
ใน M1 เนี่ยก็ต้องบอกว่าแบบเนี่ยมันมี liquidity ตรงเนี้ยมันมีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นไปนะครับนะเพราะฉะนั้น วันอย่างเงี้ยนะครับผมว่าปิดกราฟนอนดีกว่านะโอเคราคาย้อนขึ้นมานะเข้า sell ไปเลยนะผมเราเห็นแล้วใช่ไหม นะแต่ว่ามันมี gap เล็กๆนะครับนะราคา displacement ลงแล้วมี gap เล็กๆตรงนี้นะครับราคาย้อนเข้า gap ก็ เข้าได้เลยแต่ต้อง SL ข้างบนนี้นะครับ โอเคแล้วก็ใน M5 เมื่อกี้เราจะปิด gap ตรงนี้นะครับนะเรา เล็งเส้นไว้ตรงนี้นะถ้ามาถึงตรงนี้จะปิดนะ ไปนะโอ้โหมันไปอย่าง นิดนึง
นิดนึง เรียบร้อยนะครับนะ ปิดเลย 13 เหรียญนะครับนะ พิซซ่าอร่อย ครับ มุกอะไรใช่ไหม อันนี้ก็คือจบเลยนะครับของวัน พุธนะครับนะและของวันพฤหัสนะลงมาถึงข้างล่างนี้ก็น่าจะถึงนะเพราะว่ามันเป็น equal อย่างเงี้ยโอ้โหมันก็ต้องมาอยู่แล้วใช่ไหมครับนะตรงนี้นะเป็น liquidity นะนี่โอ้โหพวกอีกแท่งเดียวถึงเลย นะ แล้วก็ถ้าจะไปกว่านี้ก็ได้นะครับนะ ถ้ามีเวลาก็คิดว่าได้แต่ว่าเราดูก่อน ว่าราคามันอยากจะกลับหรือมันอยากจะกลับตัวนะ นี่นะครับนะปึ๊บนี่ราคาอย่างนี้นะครับ มันทำท่าเหมือนจะกลับตัวเนาะครับนะมัน มีสวิงนี้ที่ชนะกันขึ้นมาด้วย displacement นะครับ โอเคเกิดแกลบตรงนี้นะครับนะ ถ้าเราไปดูใน M1 โอเคโอ้ M1 มันไม่ค่อย M1 มันแบบค่อยๆแบบ ไปช้าๆนะครับนะแต่ถ้าดู ใน M5 เนี่ยนะครับใน M5 นี่มันก็ ถือว่าแข็งแรงนะครับไปอย่างรุนแรงนะครับ เราลองมาดูกันนะถ้าใน M1 เราเห็นท่านี้จะเป็นยังไงนะ นี่ผมว่าจำไม่ได้นะเพราะผมก็ปิดจอจริงๆผม ก็ไม่ได้เทรดเลยนะครับ นะครับ ชนะแล้วใช่ไหมเราจะเข้าตรงไหนเราก็เข้า gap ไหนตรงนี้เป็น gap ไหน gap ตรงนี้นะครับ เราเข้า gap ตรงนี้ นี่เลยนะครับนะก็ชนะสวิงไปที่ไหนอ่ะ โอ้โหมันไม่มีมีแค่ตรงนี้นะครับเนี่ยนะตรงนี้นะที่แบบเป็น gap ที่จะปิดนะครับ โอเคแล้วราคาเราก็โดน SL กันไปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เป็นอันจบในของวันนี้นะครับนะ ตีอะไรวันที่3ก็เที่ยงคืนนะครับนะ จบกันไปถ้ามาดูใน M5 นะครับ เห็นว่าไอ้จังหวะที่เราดิ้นกันเมื่อกี้คือเราเห็น มีเทรดแท่งเขียวขึ้นนะครับนะ ยังไม่ทันทำ swing high เพื่อให้กวาดนะครับเนาะเพราะฉะนั้น ถ้าดูอย่างเงี้ยมัน swing high มี swing low นะครับนะ เรายังไม่เข้าเงื่อนไขว่าเป็น low กับ low แล้วก็ high ที่จะต้องชนะ high ที่ชนะ low ผมพูดแล้วงง นะก็คือเอาว่าถ้าตรงนี้เป็น swing low ตรงนี้เป็น swing low นะครับนะตรงนี้คือ swing high ที่เราอยากจะชนะคือตรงนี้นะ ก่อนที่เราจะเห็นราคากลับตัวขึ้นนะครับนะ นี่วิธีดูนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นถ้า ตัวนี้จะใช่ไหมคือต้องเห็น displacement อย่างนี้นะครับ พืดขึ้นไปนะ อย่างนี้นะแต่ displacement นี้ต้องเป็นสีเขียวนะครับ เราต้องเห็นอย่างนี้นะครับแล้วก็เข้าที่ราคา ย้อนมาเส้นนี้หรือมาที่ gap ที่เกิดขึ้น ถึงจะกลับจริงนะเพราะฉะนั้นถ้าอย่างนี้ยังนะครับไม่ใช่นะครับนะ ไม่ใช่ หรือถ้าใครบอกว่าตรงนี้นะครับ นะตรงนี้ swing low นี้ กับ swing low นี้ นะแบบใส่ aggressive เอาชนะ high นี้ นะ โอเคนะก็ยังไม่ชนะนะครับยังไม่ชนะแบบ displacement ขึ้นนะมันเข้าอืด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 ขึ้นไปนะครับนะ ตรงนี้นะโอเคอันนี้ก็เป็นวันพฤหัสนะครับที่ผ่านมานะ โอเคก็ จบนะครับนะวันพฤหัสใคร คิดว่า เทรดจังหวะนี้ได้นะครับนะ ก็ลองแชร์กันดูนะครับนะแต่อันนี้เป็นการชี้วิธีดู ชนิดหนึ่งนะครับ ว่า M1 เรามีไหม M1 มันก็มี swing low ตรงนี้ที่มันชนะเนาะชนะแล้วก็เข้าตรงนี้ได้แล้วก็ทิ้งลงมานะ เอาละครับก็ใครเข้า ในวันอย่างนี้มัน ก็คงจะรวยนะครับนะ แต่ถ้าเกิดว่าใคร เอารักสบายก็ปิดจอแบบผมกันก็ช่างมันนะครับ โอเคครับแล้วก็มาต่อกันเลยนะครับกับวันศุกร์ Non Farm Payroll ที่ทุกคนรอคอยนะครับ Non Farm นี่แบบเป็น Holy Grail ของการเทรดจริงๆนะครับนะอ่ะเรามาดูใน ภาพ วันพฤหัสเราก็ได้กลับตัวตาม สัญญาแล้วนะครับนะขอเวลาอีกไม่นานแล้วก็ ซึ่งราคาขึ้นไปแตะที่ gap ที่เราเล็งเอาไว้มาตั้งแต่ชาติที่แล้วนะครับนะแล้วก็ในที่สุดมันก็มาแตะแล้วมันก็ลงทิ้งแบบดิ่งเลยนะครับนะเรายังมีเลเวลตรงนี้นะครับนะซึ่งก็เป็น swing high swing high แล้วก็เป็น swing low ที่อยู่ระหว่าง swing high เพราะฉะนั้น ตรงนี้นะครับก็จะเป็น จุด นี่จุดยุทธศาสตร์ของเราตรงนี้ตึ้งนะครับนะขอทำสีส้มไว้แบบ เป็นทำไงให้มันติดอ่ะ นี่อันนี้นะครับนะทำเป็นเส้นเบิ้ลไว้เลยนะครับ นี่ ตรงนี้นะครับราคา ชนะ ตรงนี้ลงมาได้แบบแข็งแรงนะครับนะอาจจะยุยยิกแล้วก็ลงนะครับ ก็เป็นการกลับตัวแน่นอนนะครับ วันหลังเราก็เตรียมตัว ลงไปหา อะไรที่อยู่ข้างล่างก็ตามได้เลยนะครับนะเช่นตรงนี้เป็นต้นที่ เราเล็งกันไว้มาตั้งแต่เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับในตุลาคมตรงนี้นะครับ ขอเล็งไว้เส้นหนึ่งนะตรงนี้นะ นี่นะมาถึงตรงนี้เลยนะจ๊ะ หรือว่าแค่ตรงนี้พอนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็น อะไรเป็น liquidity แรกนะครับ ที่อยู่ใน range นี่นะครับ 50% นะใช่ไหมนี่ 50% ออกมา ตรงนี้จริงๆก็ ตรงนี้ก็อันแรกนะครับนะ อันนี้ก็อันที่สอง อ่ะปิดไปก่อนจะได้ไม่ตาลายโอเคลุยกันต่อเลยนะครับนะกับ วันศุกร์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  non farm payroll risk ไป นะครับ เรายังลุ้นให้มันลงนะครับ นี่นะครับทุกคน ดูว่าถ้าใครกล้าเทรดในวัน non farm ที่ราคามันเคลื่อนไหวสวิงกว้างขนาดนี้ นะ ก็ต้อง แขวนพระมา แขวนพระสมเด็จมานะครับนะ ซึ่งพร้อมจะขายพระสมเด็จในวันนี้นะครับ โอเค โอเค นะครับอันนี้ก็ราคาก็ consolidate ไปมานะครับ ดูแบบไม่มีการซื้อขายเงียบๆเลยนะครับ ทุกคน โดนทุบลงมาฝ่อกันหมดนะครับ เนาะแล้วเราก็เห็นว่าราคา มีการ สร้าง equal high ไว้ข้างบนนี้นะครับ แล้วก็เหมือนจะ displacement ลงเนี่ยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเป็น step นะครับ ตรงนี้นะครับเรา แบบเห็นราคาเกิด gap เราจะเข้า gap นี้แล้วก็ย้อนลงเลยก็ได้หรือเปล่า ถ้าจะมีก็ตรงนี้สวิงขึ้น swing หนึ่ง high high ตรงนี้นะครับแล้ว swing low ตรงนี้นะครับ จะได้ผลไหมเราลองมาดูกันนะเข้า gap นี้แล้วก็ลงแต่ผมว่า ไม่น่าเอาเพราะว่าอะไรเพราะว่า มันมี equal high อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เมื่อวานก็ลงมาแรงมากนะครับ เพราะฉะนั้น มันก็น่าจะลงต่อ ถ้าลงต่อมันก็ควรจะกวาด buy side liquidity ข้างบนนี้ไปก่อนแล้วก็ลงนะ เข้ามาไหมนี่ เข้ามานะครับนะ เส้นสีน้ำเงินนะถูกไหม ไม่เอาแล้ว นี่สีน้ำเงินแล้วลงวะลงไหม ก็ลงจริงอะศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับ ตรงนี้ก็ถ้าใครเอาแค่ตรงนี้ก็น่าจะได้กำไรกันไปแล้วนะครับนะ ตรงนี้ดูเหมือนเยอะไหมตรงนี้ ก็หลายจุดนะ แต่ว่าเราไม่ได้มองในแง่ว่าหลายจุดเรามองในแง่ของว่า RR เราเท่าไหร่นะครับนะ ตรงนี้ก็1 1ต่อ1 1 ต่อ 1.5 ก็คุ้มนะครับนะคุ้มเข้าได้ กินนิ่มๆนะครับนะโอเคก็เอาว่ามันก็ได้อยู่นะแต่ว่า ก็ไม่ได้เข้านะวันศุกร์เป็นวันที่ผมไม่ว่างโอเคอ่ะมาถึงเวลา prime time ของเราเลยดีกว่าไม่เสียเวลานะครับ นี่ช่วง non-farm นะครับ เทรด equal high ตรงนี้นะครับ ราคาเทรดขึ้นมาจะถึงแล้วจะถึงแล้ว โอ้โห ทิ้งไปเลยนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขอย้อนนิดนึง นะ เกิดอะไรขึ้น มองไม่ทันเลยนะครับ โอเค นะครับหาจังหวะใหม่นะครับ ราคาตรงนี้นะ แสดงว่าราคาตรงนี้เป็นสวิงแรกนะครับนะ เป็น swing high ที่อยู่ก่อน ตลาด นิวยอร์ก open นะครับนะ แล้วก็ ราคาเทขึ้นมาแล้วแล้วก็ลงอย่างนั้นเลยเหรอ นะก็ถ้าใครบอกว่าเป็นอย่างนั้นเนี่ยแสดงว่าเอา displacement ตรงนี้ก็เอาแล้วเนี่ยนะครับนะก็ต้องใจกล้ามากๆนะครับนะเอาว่า ผมว่าถ้าใครจะเทรดแบบ ปลอดภัยนะครับนะไม่หวังลูกฟลุกนะครับ ก็ คิดว่า ไม่น่าจะเข้าเทรดในวันนี้ นะโอเคอะราคาเทรดขึ้นมา แล้วก็เกิดอย่างเงี้ยเป็น pin bar นะครับนะ ก็ ทึบนี่ราคาลงมาแท่งนี้ นะครับนะ เป็นก็ยังไม่เป็น displacement ลงอยู่ดีนะครับนะแต่ว่าราคามาทำท่ากวาดตัวนี้มาแล้วนะกวาดตัว buy side liquidity ข้างบนนี้แล้วด้วยแท่งนี้แล้วก็กลับลงมาอย่างรวดเร็วนะครับ หลังจากนั้นโอ้โหลงไปเลยนะครับ ขอ replay จังหวะหนึ่ง โอเคนะแต่ว่าต้องไปดูใน M1 นะถ้าใครสายแบบ อยากจะเทรดขาวเต็มที่นะครับนะ โอเค ราคานี้ขึ้นมาจังหวะนี้นะครับ กวาดตัว buy side liquidity ตรงนี้นะครับ เนาะ แล้วก็เป็นยังไงลงมาอย่าง หนึ่งจังหวะ สอง สามก็ยังไม่ค่อยเนาะโอเคสี่นะอย่างนี้ก็ไม่เป็น displacement นะครับนะเพราะว่ามันลงมาช้านะครับ อันนี้ มันจะมาไหม สีเขียวแดงเต็มๆขนาดนี้ เนาะ ใครจะมั่นใจเข้าเนาะใช่ไหมโอเคนะมี gap ตรงนี้นะครับ มี gap ตรงนี้แต่ว่า ก็อย่าไปเข้าเลย นะ ไม่รู้จะโดนโอ้โหโดนอย่างนี้หรือเปล่านะก็โอเคนะครับ ก็คือถ้ามี gap ตรงนี้เข้าแล้วใครได้ตรงนี้นะถามว่าโอ้โหได้แท่งนี้เลยนะครับนะลงมาถึงตรงนี้เลยเนี่ยตรงกี่จุด นะ ตรงนี้มัน1913นะครับนะ1897นะ เท่าไหร่เนี่ย กี่จุดนะ บวกเลขไม่ถูกเลยเนี่ย1913 13 13 กับ 16 16,600 จุดนะครับนะ อย่างแท่งเดียวนะ ถ้าเกิดว่าใครบอกว่าเข้าตรงเนี้ยนะครับนะใครบอกว่าเข้า gap ตรงนี้ นะ โอเคเข้า gap ตรงนี้นะ ก็ถามตัวเองแบบซื่อสัตย์เลยแล้วกันว่า ถ้าเข้า gap ตรงนี้นะครับเนี่ยเราจะวาง SL วาง TP ไปที่ตรงไหนนะครับนะ โอเคลองดู นะถ้าเราเข้า gap ตรงนี้ นี่นะเราเอา swing high ตรงนี้นะครับนะ แล้วก็ตัว liquidity ข้างล่างก็คือตรงนี้ นะครับนี่ตรงนี้นะ RR ได้ 1.43 นะครับเนาะก็คือลงมาตรงนี้ 400 จุดอ่ะแล้ว 16 มา ตรงไหนนะครับนะ16 ก็คือจะต้องไปดูใน M5 นะ โอเค M5 เราเห็นไหมมี liquidity ตรงไหนนี่คือ swing low ตรงนี้นะครับนะ แล้วก็ ต้องไป beyond กว่านั้นอีกนะครับนะ ไปดูใน M15 สิเรา ถอยไปนะโอ้เราก็มีแท่งนี้โอ้เรามี ลงมาถึงอะไรเนี่ย ตรงนี้นะครับนะมี liquidity อะไรเต็มไปหมดเลยขอดูใน H1 แล้วกัน ได้แล้ว ใน H1 นะครับ ตรงนี้ มีอะไรนะก็ไม่เห็นอะไรแสดงว่ามันยังอยากจะลงไปอีกนะครับนะแต่ว่า มันมีตรงนี้นะมันมี liquidity ตรงนี้โอเค นะเพราะตรงนี้มันเป็น equal low เห็นนะครับนะ equal low ที่ชัดมากๆนะครับ ถ้ามันต้องมาแน่นะ โอเคกลับไปที่ M1 นะครับ นะ งั้นถ้าเกิดว่าคนเข้าจังหวะตรงเนี้ยนะครับแสดงว่า จะไปเล็ง เล็งตรงนี้เลยเหรอนะก็ คิดว่าไม่น่าจะมีใครเล็งนะครับนะ ไม่น่าจะมีใครเล็งไปถึงตรงนู้นนะแต่ว่า ถ้าเกิดว่าใคร เข้าเนี่ยนะครับผมว่า อย่างเก่งก็คือ TP ตรงนี้แหละแล้วมันก็ RR มันก็ไม่ได้เยอะใน 1.43 นะซึ่ง 400 จุดเนี่ยนะครับผมว่ามันก็ ไม่ได้คุ้มที่เราจะมาเสี่ยงการ non-farm นะถ้าเกิดว่าใครตรงนี้ผมก็เชื่อว่า ก็คงฟลุกอะนะครับ โอเค อ่ะเราไปต่อครับ นี่นะราคาลงมาตรงนี้เนี่ย แล้วตรงนี้ก็คือเป็น liquidity void เป็นแบบ gap ใหญ่มากนะครับ โอเคแต่ราคาเทรดขึ้นเข้ามาใน gap นี้ เข้ามา ใน gap นี้นะครับนะแล้วก็ใน H1 ของเรานะครับ เราเห็น liquidity ข้างล่างเนี่ยที่มันรออยู่เส้นสีน้ำเงินเนี่ยนะครับคิดว่าจะมาถึงไหมนะ ตอนนี้ราคาอย่าลืมนะครับว่าราคามัน ลงมาแล้ว 1,600 จุดนะครับนะเนี่ยลงมาเนี่ย 1,600 จุดคิดว่ามันจะไปต่อไหม นะก็ ไม่มีอะไรที่จะไปเกิน ความสามารถของ คำว่า liquidity นะครับนะเพราะฉะนั้นนี่ถ้าเข้าตรงนี้ มาออกเส้นสีน้ำเงินเนี่ยก็มีสิทธิ์เป็นไปได้เลยนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้มาวันนี้นะครับนะ อาจจะไม่ได้มาวันนี้ นะเรารอไปนะครับ รอไปนะถ้าถึงตรงนี้เนี่ยนะครับคิดว่า คนก็น่าจะออกกันแหละนะครับ แต่ว่าถ้าเรายังมุมานะ กันถึงตรงนั้นถึงไหม โอ้โหถึงจริงนะครับตอน 2 ทุ่มนะครับนะก็ประมาณ1 ชั่วโมงหลังจากนั้น นะครับนะแล้ว ก็ถึง จริงๆนะครับนะเพราะฉะนั้น ในกลับมาดูใน H1 นะครับนะ อุ้ย มาดูใน H1 เห็นไหมครับลงมาได้นะครับนะตรงนี้นะเราอาจจะลงไปต่อหรือเปล่านะมาปิดแก็ปข้างล่างนี้ไหมนะครับนะเราลองขยับมาดูนะ เวลายังมีนะครับเวลายังมี ตอนนี้เพิ่งจะ4 ทุ่มนะครับนะเปิดดูนี้เป็นยังไงเลยแล้วกัน โอเค ครับมาได้ครึ่งทาง โอเคนะครับนะก็ ลงมาถึงประมาณนี้นะครับนะก็ไม่ได้ลงไปต่อถึงตรงไหนอันนี้ก็คือ consolidate แล้ว นะ คลิปนี้ก็มีความน่าสนใจ นะครับนะก็ตรงที่ว่า ขอให้มี liquidity รอนะครับ ตัวอัลกอริทึมมันพาราคาไปถึงแน่นะครับนะตรงนี้นะที่เราเห็นชัดๆตรงนี้ถึงแน่นอนนะครับนะ โดยเฉพาะถ้าหน้าตามันแบบโอ้ liquidity ต้องรออยู่ เยอะๆแน่นอนนะครับนะเพราะฉะนั้น คือคนอาจจะมองว่า พื้นฐานว่าข่าวมีเฟดนู่นนั่นนี่อะไรพวกนี้นะครับนะแต่ว่า ด้วย concept ของคำว่า liquidity นะครับนะมันก็ บอกว่าราคามันก็จะต้องลงไปนะครับทีนี้เนี่ย ถ้าเราเห็นว่ามันกลับตัวตรงนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในวัน อื่นๆเนี่ยนะครับเนี่ย ราคา สัปดาห์ต่อมาเนี่ยเราก็คาดหวังมาเลยถ้าราคาได้ย้อนขึ้นมาถึงเส้นนี้นะครับ หรือว่าเข้ามาแก็บตรงนี้ ราคาก็จะต้องลงไปนะครับเนี่ย แล้วก็อาจจะมา ข้างล่างนี้ก็ได้นะหรือว่าไปข้างล่างสุดเลยก็เป็นไปได้นะครับนะ ก็ลองติดตามแล้วกันครับว่าราคาจะเป็นยังไง คลิปนี้ก็ รวมกัน 2 คลิปเลยครับวันพฤหัสวันศุกร์นะมีจังหวะที่ ไม่น่าเทรดนะครับ แต่ว่าถ้าเทรดมีจังหวะไหนที่เราจะเข้าแล้วก็จังหวะไหนที่เรา จะ